คู่มวยหยุดโลกของวงการรถยนต์ไฟฟ้าไทยมาถึงแล้วครับ เมื่อ Tesla ตัดสินใจทุบราคาโมเดล 3 รุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง รุ่นมาตรฐานลงมาเหลือแค่ 1 ล้านต้นๆทำให้ตลาดรถไฟฟ้าสะเทือนทันที และคู่ชกที่โดนเต็มๆก็คือ BYD Sealion 7 รุ่นพรีเมียม รถไฟฟ้าทรง SUV สปอร์ตที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้นะ่ะวันนี้เราจะมาดูกันแบบชัดๆ ถ้างบต่างกันประมาณแสนกว่าบาท คุณควรเลือกคันไหนและคันไหนเหมาะกับคุณจริงๆ เริ่มจากเรื่องราคาก่อนเลย Tesla Model 3 Standard RWD เปิดราคาที่ 1,149,000 บาท ขณะที่ BYD Sealion 7 Premium อยู่ที่ 1,264,900 บาท ต่างกันประมาณ 115,900 บาท เงินแสนกว่าบาทนี้เอาไปทำอะไรได้เยอะมาก ทั้งติดฟิล์มดีๆ ใส่ประกันชั้นหนึ่ง หรือทำที่ชาร์จไฟที่บ้าน คำถามสำคัญคือ สิ่งที่ BYD ให้มาเพิ่ม คุ้มกับเงินที่ต้องจ่ายเพิ่มหรือไม่ มาดูเรื่องสมรรถนะกัน Tesla Model 3 เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลา 6.2 วินาที ความเร็วสูงสุดประมาณ 201 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้น แต่สไตล์การขับยังเป็น Tesla ชัดเจน พวงมาลัยไว รถคล่อง ช่วงล่างแน่น เหมาะกับคนที่ชอบขับรถเอง และชอบ feel รถสปอร์ตซีดาน ฝั่ง BYD Sealion 7 ให้พละกำลังสูงถึง 313 แรงม้า แรงบิด 380 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 อยู่ที่ 6.7 วินาที ความเร็วสูงสุดประมาณ 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้ตัวเลขเร่งจะช้ากว่า Tesla เล็กน้อย แต่การใช้งานจริง แรงแซงเหลือเฟือ และด้วยตัวรถที่ใหญ่กว่า น้ำหนักมากกว่าทำให้การขับขี่นิ่ง มั่นคง เหมาะกับการเดินทางไกล จุดที่เห็นความต่างชัดมากคือเรื่องแบตเตอรี่ Tesla Model 3 รุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ประมาณ 60 กิโลวัตต์ชั่วโมง เพียงพอสำหรับใช้งานในเมือง ขับไปทำงานหรือทริปใกล้ๆ แต่ BYD Sealion 7 ให้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางตามมาตรฐาน NEDC ทำได้สูงสุด 567 กิโลเมตร ใครที่ขับต่างจังหวัดบ่อย หรือไม่อยากชาร์จไฟบ่อย จะรู้สึกอุ่นใจกับ BYD มากกว่าอย่างชัดเจน มาดูภายในรถกันบ้าง ต้องพูดกันตรงๆว่า Tesla Model 3 รุ่นนี้เป็นรุ่นรถออปชั่น ไม่มีหน้าจอด้านหลัง ไม่มีไฟตกแต่งภายใน ลำโพงเหลือ 7 ตัว เบาะและช่องแอร์ หลังต้องปรับมือ ทุกอย่างถูกตัดออกเพื่อทำราคาให้ต่ำที่สุด แต่ข้อดีคือห้องโดยสารเรียบ โล่ง ใช้งาน ง่าย และซอฟต์แวร์ลื่นมาก แทบไม่มีอาการหน่วง ส่วน BYD Sealion 7 มาในสไตล์รถจีนยุคใหม่ ทรง SUV นั่งสบาย พื้นที่เยอะ ออปชั่น ความสบายให้มาครบ เบาะไฟฟ้า วัสดุภายในดูพรีเมียม เหมาะกับครอบครัว หรือคนที่มีผู้โดยสารบ่อย ถ้าพูดถึงระบบและเทคโนโลยี Tesla ยังได้เปรียบชัดเจน ซอฟต์แวร์เสถียรใช้งานง่าย ระบบช่วยขับอัตโนมัติหรือ Autopilot ทำงานฉลาด และที่สำคัญคือมีเครือข่าย Supercharger ทั่วไทย เสียบง่าย ชาร์จไว วางแผนเดินทางสะดวก BYD ให้ระบบช่วยขับมาครบตามมาตรฐาน ใช้งานไม่ยาก แต่โดยรวมซอฟต์แวร์ยังไม่ลื่นและฉลาดเท่า Tesla สรุปให้ตัดสินใจง่ายๆ ถ้าคุณเป็นคนขับรถคนเดียวเป็นหลัก ชอบเทคโนโลยี ชอบความล้ำของระบบ และอยากได้รถไฟฟ้าในงบที่คุ้มค่าที่สุด Tesla Model 3 คือคำตอบ แต่ถ้าคุณต้องการพื้นที่ อยากได้ความสบาย ขับทางไกลบ่อย และอยากได้ออปชันแบบไม่ต้องคิดเพิ่ม BYD Sealion 7 ก็เหมาะกับเงินที่จ่ายเพิ่ม สุดท้ายอยู่ที่คุณครับ ถ้างบต่างกันแค่แสนกว่าบาท คุณจะเลือกประหยัดเงิน แล้วไปกับความล้ำของ Tesla หรือยอมจ่ายเพิ่ม เพื่อความกว้างและแบตเตอรี่ใหญ่ของ BYD คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ถ้าเป็นคุณเลือกคันไหนและเพราะอะไร